เนี่ยครับ ต้นนี้ก็คือต้นที่ใบเหลืองนะครับ ใบเหลือง แล้วก็โดนวัวกัด 1 อาทิตย์ผ่านไปนะครับนี่ ใบเก่าหลุดหมดเลย เอามาเป็นใบใหม่ทั้งหมดนะครับ น่าจะรอดนะครับ ส่วนตัวที่ตายมันก็ตายหักไปเลย นี่ครับ แทงยอดใหม่ 1 อาทิตย์นะครับนี่ แทงยอดใหม่ขึ้นใบเขียว วันนี้เราจะมาดูทุเรียนนะครับ ซึ่งโดนวัวกิน แล้วก็ไม่แตกยอด จะมาลองใช้สูตรทำปุ๋ยจาก M150 กับผงชูรสดูนะครับ แห้งตาย เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่า อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ ต้นนี้ก็โดนวัวกัด โดนวัวกัดนะครับนี่ ก็กำลังแตกยอด ใส่ปุ๋ยขี้วัวไปนิดหน่อย แล้วก็อยู่หลังบ้านอีกสามต้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ต้นนี้ใบแห้ง ใบเหลือง โดนวัวกินเหมือนกันต้นนี้ ต้นนี้ไม่แตกยอด แต่ต้นนี้สวยนะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่ง ปลูกทั้งหมดห้าต้น ต้นละ 350 บาท สูง 2 เมตร ไม่แตกยอดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองทำปุ๋ยดู นี่ก็เป็น M150 ที่เพิ่งไปซื้อมานะครับ สองขวด ว่าจะทำให้หมดสองขวดเลย แล้วก็ผงชูรส เขาบอกว่ามันเร่งรากเร่งดอกนะครับ ก็เลยจะลองดู ก็จะผสมอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ไปเลยนะครับ แล้วก็กะปิครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวมารอดูกันครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเทผสมนะครับ ใส่ถังไปเลย ชูรสไปเลยนะครับ 1 ห่อ 10 บาท ลองดูลงทุนครั้งนี้ 60 บาทนะครับ ชูรส ทำด้วย M150 กะปิ กะปิครึ่งหนึ่งไปเลยนะครับ ทีนี้ก็เปิดน้ำใส่ เราใส่น้ำเต็มถังเลยนะครับ เพราะว่าอัตราส่วนมันเยอะเมื่อกี้ ก็จะเทน้ำใส่บัวนะครับ แล้วก็จะทำการรด เดี๋ยวเรามาดูผลนะครับ ว่ากี่วันจะทำการออกดอกนะครับ สูงนะครับเนี่ย 2 เมตร หวังว่ามันจะแตกออกแทงยอดใหม่นะครับ มาลุ้นกันว่ากี่วันนะครับ นี่เป็นต้นที่สามนะครับ ที่โดนวัวกิน ใบเหลือง ใบไหม้นะครับ ก็จะลองดูนะครับ กิ่งตาย ใบเหลือง สูตรนี้จะได้ผลหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นถังที่สองนะครับ ที่ทำการผสม เหลืออีกสองต้น ตัวที่อาการหนักๆ ที่โดนวัวกินนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปรดดู ดูนะครับ อาการหนักๆ แบบนี้ ยอดไม่มี กิ่งหักหมดแล้ว กรอบหมดแล้ว ว่าจะแตกยอดหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาลองดูนะครับ ก็รดใส่หมดเลย ถ้าฟื้นได้เนี่ยก็ถือว่าสูตรนี้ใช้ได้ดีนะครับ ถ้าเกิดฟื้น <coughs> หักหมดแล้วครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ต้นนี้ก็เป็นต้นสุดท้ายนะครับ ก็โดนกัดยอดขาดเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองดูสูตรนี้ ซื้อมาจากเพื่อนนะครับ เอามาขายห้าต้น 350 บาท แถวนี้ก็จะที่ผูกวัว ก็เลยอร่อยเลย อร่อยวัว สูตรเร่งราก ดูมาจาก YouTube นะครับ โอเค ครบห้าต้นครับ เดี๋ยวเรามาลองว่ากี่วันจะแตกยอดนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ 1 อาทิตย์หลังจากที่เราใช้สูตร M150 แล้วก็ ผงชูรสแล้วก็กะปินะครับ3อย่าง รู้สึกว่า มันแทงยอดขึ้นมาใหม่เยอะมาก ส่วนใบเก่าก็ จะหลุดออกไปนะครับนี่ ถือว่าสูตรนี้ก็ น่าจะผ่านนะครับ ใช้งานได้ดีเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับ สำหรับต้นนี้นะครับซึ่งเป็นต้นที่โดนกัด ก็แตกยอดขึ้นมาเต็มเลยนะครับ นี่นะครับแตกยอดใหม่แตกยอดใหม่ใบเก่าก็จะหลุดออกไป ยอดใหม่ขึ้นมานะครับสูตรนี้ผ่านนะครับลองไปทำดูนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกสองต้น3ต้นนะครับ นี่ครับต้นนี้ก็คือต้นที่ ใบเหลืองนะครับใบเหลือง แล้วก็โดน วัวกัด1อาทิตย์ผ่านไปนะครับนี่ ใบเก่าหลุดหมดเลย เอามาเป็นใบใหม่ทั้งหมดนะครับ น่าจะรอดนะครับ ส่วนตัวที่ตายมันก็ ตายหักไปเลย นี่ครับแทงยอดใหม่1อาทิตย์นะครับนี่แทงยอดใหม่ขึ้นใบเขียว ไปดู อีก2ต้น นี่นะครับแทงยอดขึ้นมา หลังจากที่ใส่ ปุ๋ยสูตร M150 กะปิผงชูรสนะครับนี่ต้นนี้สวย แล้วก็อีกต้นหนึ่งครับต้นนี้ก็ แทงยอดขึ้นมาสวยมากนี่ครับ ดูนะครับ นี่ใบเขียวเขียวข้างล่างนี้ แตกใหม่ทั้งหมด ใบเก่าอย่างนี้ก็จะหลุดออกนะครับนี่หลุดออกแล้วก็แทงยอดใหม่ สรุป สูตรที่ทำไปนะครับผ่าน ต้นทุเรียนก็จะรอดนะครับ ครับสวัสดีครับ